เอ่อเช็คกับอินคงไม่ได้ลงเพราะเก่งพอๆกับนักเตะ เขาถ้าเก่งกว่าแบบเจอุ้มก็คงได้เราควรทำลีกเราให้แข็งกว่าหรือดีพอกับญี่ปุ่นไปเลยจะได้ไม่ต้องง้อลีกสูงๆพวกนี้คุณคิมซังพูดถูกต้องครับจริงๆแล้วเอ่อเราควรทำลีกเราให้สูงกว่าเราควรนะแต่ว่า
ครับ อืม
ในความเป็นจริงเนี่ย คือมันมันห่างไกลมากไงอ่ะ
ใช่
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยพอหลังจากที่เมื่อวานนี้สุภโชค
ครับ
ไม่ได้ลงสนามเนี่ยนะครับ
อืม
อ่ะก็ผมก็พยายามจะ หาข้อมูลมานะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุภโชคอยู่ในในการดูแลของมิชาที่ตัวมิชาเองพอใจนะโย
ครับ
นะครับ แต่เขาก็ทำงานร่วมกันมีสตาฟโค้ชเป็นชาวบราซิลนะครับสตาฟโค้ชบราซิลเขาก็จริงๆแล้วเขาก็มั่นใจว่าสุภโชคจะมีชื่อแต่เขาก็งงเหมือนว่าเออทำไมไม่มีชื่อไม่รู้มันมันมันอะไรตรงไหนนะครับแต่เขาก็บอกว่าตอนเนี้ยสิ่งที่พอจะมองเห็นว่าถ้าจะมาวิเคราะห์กันเองเนี่ยนะครับทำไมสุภโชคจะไม่มีชื่อข้อหนึ่งเลยเรื่องความฟิตเขาบอกงั้นโหนี่ขนาดไปอยู่เป็นเดือนยังฟิตไม่ถึงอีกนะครับอ่ะ
อืม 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 โอ้โฮ อื้อฮือ
มันมันมันความฟิตอะฟิตเปี้ยไหมผมว่าเปี้ยเปี้ยระดับไทยลีก
คือคือสุภโชคไม่
อ่า
ไม่ ไม่ใช่นักเตะที่ได้หยุดเล่นนะพี่ปู
ใช่
ในบุรีรัมย์เนี่ยบุรีรัมย์ลากยาวมันจนถึงชิงฟุตบอลถ้วย
อืม ครับ
แล้วสุภโชคเตรียมหยุดน่าไม่เกินอาทิตย์ แล้วสุภโชคบิน
อ่า อืม
บินวันที่ สิบสอง หรืออะไร เดือนก่อนนู้นละ
อ่า
และเก็บตัวมายาวๆอยู่ที่ญี่ปุ่น
ครับ อืม
ยังฟิตไม่ทันอีกเหรอ
คือคือมัน ฟิตเนี่ยฟิตน่าจะเป็นฟิตที่ลงเล่นได้แต่ถ้าด้วยญี่ปุ่นเนี่ยต้องการผู้เล่นที่ลงไปไล่
อา ครับ
นะครับลงไปไล่ลงไปไปแบบมีความฟิตที่มันมันเหนือกว่าที่ที่เราเคยเจอที่บ้านเราอะนะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรมการฝึกซ้อมของของสุภโชคตอนนี้นะครับ
อืม ครับ
เอ่อเรื่องของเขาบอกว่าเรื่องของบอล transition อะไรต่างๆนานานอกจากเรื่องของรายละเอียดอีกนิดหน่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององศาในการยืนอะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยได้ยินมานะครับแล้วก็เรื่องความฟิตเขาบอกวิธีการฟิตเนี่ยให้จะให้ทำไงรู้ป่ะโยตอนเนี้ยที่สุภโชคเจออยู่ตอนนี้นะ
ครับ อืม ครับ
คือเล่น สี่หนึ่ง เล่นลิง สี่หนึ่ง
อืม
สุภโชคเป็นลิงต้องตัดบอลทิ้งให้ได้
ต้องละอา ๆ
ต้องตัดทิ้งให้ได้นะ
ครับ อา
คือเขาไม่ได้จับมาวิ่งจับมาวิ่งจับมาวิ่งเพื่อเติมความฟิตแบบแบบที่เราคิดกันนะแต่ว่าต้องแย่งบอล
ครับ
หรือว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องเตะทิ้งต้องเตะทิ้งแรงแรงระเบิดตรงนั้นนะครับ
อา ต้องสปีดอะระเบิดอาๆครับ อืม
สี่หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยสุภโชคเจอทุกวัน
ครับ
เจ้าเช็คเจอทุกวันเพื่อชาร์จให้ได้เลยเพื่อให้อ่าพอเสียบอลแล้วต้องไล่เสียบอลแล้วต้องไล่ประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้แต่วิธีการฝึกจะเป็นฝึกเล่นลิงสี่หนึ่ง
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอืม
ผผมว่าเป็นเรื่องปกติที่อินชาววัดหรือว่าสุภโชคที่
ครับ
หนึ่งไม่มีชื่อ สอง
อืม
ยังไม่ได้รับโอกาส เพราะว่าในช่วงแรกๆที่เจหรือว่าอุ้มหรือว่ามุ้ยไปเนี่ย
ครับ
ก็ต้องส่งในฐานะตัวสำรอง
อ่า
อ่า ไม่ค่อยได้ลงบ้าง
อืมอืมอืม
ได้ลงห้า นาที สิบ นาที สิบห้านาทีหรือ
ครับ
ยี่สิบ นาทีประมาณนี้ก่อน
อ่า อืม
แล้วก็ค่อยสลับลง ถ้า เช็คเข้าตาจริงๆ
ครับ
ผมเชื่อว่าไม่เกินแมตช์สองแมตช์นี้หรอก เขาต้องขยับมามีชื่อ
ใช่ อ่าอืม
ขยับมาได้รับโอกาสลงสนาม แล้วเพิ่มเวลาลงเรื่อย
อืม อ่า เอ่อเขาก็ มีการวิเคราะห์กันบอกว่า
ๆครับ
สิ่งที่ตอนเนี้ยต้องพูดคุยกันก็คือว่า อย่าให้เขารู้สึกท้อนะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ยากแล้วก็เอาตัวอย่างจากเจเอยกว่าอุ้มเอยกว่าจะได้ลงเป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็ตอนเนี้ยเจก็เริ่มโทรคุยกับน้องมากขึ้น เพื่อที่จะปลุกปลอบเจเป็นคนน่ารักมากนะนะครับ
<chuckles> ครับ
แล้วก็คุยกับเช็คว่าเฮ้ยไม่เป็นไร ต้องทำยังไงต่อต้องทำยังไงต้องอดต้องอดทนต้อง
อืม ครับอืม
ต้องไม่ดาวอ่ะจิตใจต้องไม่ดาว ร่างกายต้องเอาจิตใจต้องไม่ดาวอ่า
ถาม ถามว่า ถามว่า แหมไปไปทั้งทีไปจากตัวจริงทีมชาติไทย
อืม ครับอืม
ไปจากตัวจริงบุรีรัมย์ที่เพิ่งประสบความสำเร็จไป
อืม
ไปนู่นเนี่ย ถ้ามีชื่อตัวสำรองเนี่ย เออมันยังพอไหวนะ
ครับ
แต่ว่าพอไม่มีชื่อเนี่ย
อ่า
ผมเชื่อว่า ถามว่าดาวไหม มันก็คงเซ็งแหละ
อืม
แต่ว่า
อืม
มันจะปรับอารมณ์ให้ ให้กลับมาฝึกซ้อมได้ฟูลได้ยังไง
ครับ
ผมเชื่อว่าเจก็มีวิธี เพราะว่าเจก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกัน
ถูกถูกถูกอ่ามีท่านหนึ่งบอกว่าสมัยเจไปใหม่ๆเนี่ยเห็นเทปซ้อมเล่นลิงเนี่ยเปิดหูเปิดตาดีนัก
ครับ
ใช่เลยเอ่อคุณ
อืม
เอ็ม ที ยู ดี นะครับ จริงๆ อย่างอย่างที่เราคิดว่าไอ้ความฟิตเนี่ยไม่ใช่ไม่ฟิตนะ ผมยืนยันผมมั่นใจมากว่าเข้าไปก่อนด้วย
ครับ
เพราะมันเป็นการวางแผนร่วมกันระหว่างบุรีรัมย์ซัปโปโร
ครับ
และต้องการสนับสนุนนักเตะจริง ๆ
ใช่ครับ
ให้ถอนจากชุดเอเชียนคัพเลยอะทีมชาติอะเพื่อไปเตรียมตัวไม่เจ็บแล้วก็ฟิตแน่นอน
ทีมชาติใช่ครับ
แต่ว่าไอ้ฟิตที่ว่าเนี่ยมันยังไม่ถึงระดับที่เขาต้องการ
อื
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออย่างพอเขาบอกมานึกภาพออกนะโยว่า
ม
พอเล่นลิง สี่หนึ่งห้าหนึ่ง ไม่ได้เล่นแบบว่าเพื่อไปแย่งเอาบอลมาครองนะ
ครับ
คือเขี่ยทิ้งก็ได้อะไรก็ได้
อืม
แต่ต้องตัดให้ได้ตัดให้ได้ ตัดที่เขาจะส่งให้กันเนี่ย
ครับ
พอพอนึกภาพจำลองว่าในสนามปั๊บเนี่ย พอเจอฟุตบอลที่เขาพาสกันเร็วๆนะครับ
ครับ
ทุกคนก็ต้องไล่เสียบอลต้องไล่เสียบอลต้องไล่มันก็จะถูกสร้างมาจากตรงนี้แหละสร้างจากนี้คือสร้างสัญชาตญาณในการเสียแล้วไม่เดินเสียแล้วไล่ข้อหนึ่ง
อืม เสียแล้วต้องไล่บอลใช่
อ่าสองก็คือว่าเอ่อพลังระเบิดในการที่จะไล่ในวงแคบๆอย่างเงี้ย
อืม ครับ
หนักหนา คุณเคยเล่นบอลลิงสี่หนึ่งใช่ไหม
เคย เคยเหนื่อยมากเหนื่อยมาก
ไล่ทักสามไล่สามรอบไม่เจอเนี่ย
คือ
ต้องนอนกลางสนามนะ
ในในระดับสุภโชคเนี่ย คือฟุตบอล First Touch อย่าง
ครับอืม
อย่างเราเนี่ยเล่นกับเพื่อนเนี่ย สี่หนึ่ง บางทีมันก็แปแป๊กออกเองอะไรเงี้ยอา
อ่า อ่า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 อืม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 
ใช่เราอาจจะไม่เหนื่อยแต่ว่าสี่หนึ่ง ในระดับเจลีกเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันแปชัวร์กันทุกครั้งอะพี่ปู
อ่า
เจอไปนาทีกว่าเนี่ยมัน
อืม
พี่ปู speed นาทีกว่าเนี่ย
อ่า
ต้องด่าเพื่อนแล้วนะว่า
อ่า
อะไรของมึงเนี่ย <laughs>
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ถ้าถ้าสมมติว่าอาโยพูดเปรียบเทียบเมื่อกี้ได้เห็นภาพเราเคยเห็นภาพการฝึกซ้อมบ่อยๆ
ครับ อืม
ที่เขาจะเอา marker มาตั้งสี่ตัว
ถูก
นะอยู่ในในประมาณสัก
ครับเหมือนเวทีมวยอะอาแต่แคบมาครับ
เมตรคูณเมตรเมตรคูณเมตรนี่นะแล้วก็ให้คนแปบอล
อืม
ซ้อมแปบอลเนี่ยแปยัดนะแปยัดด้วยความเร็วความแรงนะ
ครับ อืม ครับ
speed บอลแบบนั้น
อืม
แล้ว คนรับบอลต้องไม่ให้รับต้องไม่กระชอกไปนอกกรวย
ถูกต้อง
นอกนอก marker
ครับ
แปรจ่ายไปก็ต้องเข้าไปหาเพื่อนที่อยู่ใน marker ในลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่โยพูดชัดเจนว่าเล่นลิงสี่หนึ่งถ้าเป็นเราเล่นเนี่ยหวังว่าไอ้สี่คนเนี่ยมันจะแปรแป๊กบ้างเออ
อืม ขยับวิ่ง สองสามเก้า เนี่ย
เออเออ
มันตกใจแล้ว อาใช่
เออเออเออใช่หรือว่ามันมันจับบอลจับบอลกระชอกบ้างแล้วลิงพอไปทันบ้างแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นสี่หนึ่งที่
ครับ อืม
โอ้โหมัน passing กันแบบ basic ดีมากปัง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 เงี้ยนะ
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
ตาย
เจลีก กับ สี่หนึ่ง ไทยลีก มันคนละเกรดนะพี่ปูอาอันนี้บอกก่อน
เออเออ เออ
แล้วเราได้เห็นเจ เห็นเจเล่น
อืม
เห็นเจเล่นมาแรก ๆ ที่เขาเล่นลิงกันอะ
อืม อืม
โหดนะ
นี่แหละตอนเนี้ย ลองใครรู้จักกับเช็คก็ลองถามดูว่าเจอบ้างเปล่าลิงสี่หนึ่งลิงห้าหนึ่งนี่นะฮะ
วันนั้นลิง สี่อ๋อ
แต่มันเป็นกระบวนการชาร์จ
ผมไปดูลิงนี่ไง
อืม
ลิง ลิง สาม คน แล้วก็รอบวงของ
อ่า
ของลิเวอร์พูลกับแมนยู
อืม ครับ
แอดมินเหนือ วันนั้นลิงกี่คนนะ ลิง สาม คน แล้วก็รอบ รอบวงของลิเวอร์พูลอะ โอ้โฮ พี่ปู เขาแปกันเหมือนยัดแกล้งกันอะ
อ่าอ่า
แต่ว่ามัน มันผ่านได้ทุกครั้งอะ แล้วก็ยังงงว่า
อ่าอ่า
โอ้โฮ
อ่าจริงๆจริงๆแปลยัดเนี่ยถ้าอ่าอย่างตอนเนี้ยเช็คก็เข้าใจมากขึ้นแล้วว่าเช็คยังบอกเลยนะบอกว่า
เก่งอะไรอย่างเงี้ยอืม ครับ ครับ
บ้านเราถ้าแปลยัดถือว่าแกล้งมันก็อย่างนั้น
อาถูกต้อง ๆ
อะไรที่นั่นแปลยัดแปลไม่ยัดเนี่ยถือว่าไม่ไม่ตั้งใจเพราะฉะนั้นแปลยัดทุกคน
ถูก ถูก ถูก
น้ำหนักปัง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 แล้วทีนี้พอ speed บอลมันเร็วปั๊บเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็คนไล่ก็ไล่ยาก นี่มันคือการแก้ pressing คือวิธีการฝึกเนี่ยมันเป็นคำตอบหมดเลยนะอ่ะทำไม
อา ถูกต้องๆ
ทำไมจ่ายบอลเร็วจ่ายบอลแรงเพื่อคน pressing pressing ยากเช่นเดียวกันตัวที่ pressing ก็คือตัวลิงนะครับ
ครับ อือ ๆ ๆ
ทำไมต้องต้องอ่าเป็นสี่หนึ่งเพราะว่าต้องแย่งบอลในสี่คนที่เขาแปเร็วๆแรงๆให้แม่น
ถ้าลิงเมืองไทยจะบอกว่าโอ้โฮ
ให้ได้อืม
ลิงเก่งคือยืนดักทางดัก
อ่าอืม
แต่ว่านี่เขาไม่ให้ดัก ไม่รู้
อ่าอ่าอ่าใช่เออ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 นึกภาพออกอืมอืม
จะไปยืนดักดักดัก ดักแบบอย่างเดียวอาดักแบบโอ้โฮ ดักปึ๊บ
อ่าอ่าฮะ
อันนี้เขาไม่ให้ดักอะ
หรือหรือสี่ตัวมีตัวอ่อนตัวหนึ่ง
ต้องสปีดตลอด ใช่
เราก็จะเอียงไปนิดนึงนะขยับไปนิดนึงอ่าเล็งเล็งเล็งตะครุบอะไรเงี้ยนะฮะ
เล็งเล็งเล็งแล้วขยับ อา จะไปเล็งใคร ใครจะไปอ่อน
อืม
ไม่มีอ่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยนี่เป็นเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วหลายๆลูกหลายๆวิธีการเล่นของสุภโชคที่มิชาพอใจนะ
<chuckles> ครับ อืม
มิชาคุยกับสุภโชคดีมากนะครับอันนี้ยืนยันนะคุยตลอดนะครับพอใจ
ครับ
speed ความเร็ว
อืม
การยิงประตู
ครับ
กล้าเล่นนะครับแต่ก็ยังมีบางจุดที่ยังต้องปรับนะครับอย่างเช่นเรื่องของความฟิตนะครับ
อา
เรื่องขององศาในการยืนต่างๆนานาคือรายละเอียดแหละนะครับ
ครับ อืม ใช่ครับ
แต่เชื่อว่านะครับเนี่ยไม่เกิน สองสาม นัดเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีชื่อละนะครับต้องมีชื่อละเพราะว่าด้วยสถานการณ์ด้วยด้วยใดด้วยแล้วก็เอาให้พร้อมจริงๆนะครับ
ครับ
อ่ะ
อืม
แต่ว่าในอีกมุมนึง บางทีเนี่ยนะครับ มันมันจะเกี่ยวพันกับเรื่องของ สัญญาด้วยนะผมว่าพอเป็นการยืมตัวปั๊บเนี่ย โค้ชมันจะมีบางมุมที่คิดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่า คือถ้าต้องไปเคี่ยวเข็นเคี่ยวกำเอากับนักเตะที่พอๆกันเนี่ย และมีสัญญา ระยะยาวกับอีกคนนึงเนี่ยที่หกเดือนหมดสัญญายืมตัวเนี่ย เขาจะไปเคี่ยวใครอันนี้ผมไม่รู้นะว่าว่าเขาคิดยังไงอืม
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะพี่ปูคือทุกเกมที่สมมุติว่าอันนี้เป็นเกมแรกละที่สุภโชคไม่มีชื่อ
อืม ครับ อืม
มันจะนับถอยหลังเรื่อยๆผมบอกตลอดว่ามันจะนับถอยหลังเลยใช่ถามว่าน้อยไหมสิบสามเกม
เหลืออีกสิบสามเกม อืม ครับ
ก็น้อยนะ
อืม
แต่ว่า ถ้ายิ่งนับถอยหลังเรื่อยๆแล้ว
ฮะ
ผมกลัวว่าสุภโชคใจจะจะไม่ดีหรือเปล่าแต่ว่านักฟุตบอลอาชีพมันก็ต้องสู้แหละ
อืม อืม อืม
ถ้าได้รับโอกาส ผมว่าเขาก็ทำได้นะแต่ว่าเวลาปรับตัวน้อยไหมเดือนกว่าผมก็ว่าน้อย
ครับ อืมแล้วไปไปกลางทางไปกลางทางนะครับแล้วมีเวลาสัญญายืมตัวหกเดือนนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
อ่ะแต่ก็ต้องนี่แหละในในช่วงเวลาสั้นๆในวิกฤตเหล่านี้แหละที่ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับระหวังว่าอย่างน้อยๆ ไม่ได้อะไรเขาต้องได้โอกาสได้โอกาสแล้วเขาต้องคว้าให้ได้นะครับแต่ถ้ามีโอกาสแล้วมันทำไม่ได้ก็ต้องยอมรับทั้งเงื่อนไขของเวลาทั้งเรื่องของมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ ครับคือผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เหมือน เหมือนตองอะพี่ปุ๊
อืมอืม
ที่คิดแบบโอ้โหยังไงก็ได้ลงเรามั่นใจว่ายังไงตองก็ได้ได้ลง
อืม อืมอืมอืม อืม
ขายตัวหลักไปแล้วเหลือซูเกโน่ที่อายุสามสิบกว่า
อืม ครับ
สุดท้ายตองก็ยังไม่ได้ลงแต่ว่าโค้ชคนเดิมเนี่ยยังยังให้โอกาสเจตลอดแต่ว่านี่ท่าเนี่ยโหดเหมือนกันนะ
อืมเหลือเชื่อนะ ครับ อ่าเขี้ยว
โอ้โหดโหดเลย
อ่าฮะฮะ อ่ะสมัยตองมิชาก็พูดอย่างนี้แหละไม่ใช่นะครับคุณคุณตั้ม
ไม่หรอก
เอ่อในเรื่องของของมิชากับตองเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นแบบว่า เหมือนสุภโชคกับกับมิชาตอนนี้มันเพราะว่าตอนนั้นก็อาจจะมีโค้ช
ครับ อืม โค้ชประตู
เอ่อประตูที่เขารับผิดชอบอยู่ด้วยนะครับนะฮะยังไงก็ต้องให้เช็คเล่นดูสภาพแนวรุกซัปโปโรตอนนี้สิ
ใช่ครับ
เอ่อยิงไม่ได้มากี่นัดแล้วต้องเอาตัวใหม่ๆมีความกระหายลงเอาคุณบลูนะครับ
ครับ
inbox ไปบอกมิชาหน่อยคุณบลู
ก็ <laughs> คือคือพี่ชารู้หมดแหละพี่ปูแต่ว่า
<laughs> เอ่อ
ถ้าหากว่าสุภโชคดีจริงผมเชื่อว่ายังไงสุภโชคก็ต้องได้รับโอกาส
อืม อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคอนซาโดเรซัปโปโรไม่ใช่แค่ว่าหน้าฝืดนะ
อืม อืม ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับ